กระเดื่องแต่ง moto1 นะครับตัวนี้เป็นงานของอินโดนีเซียนะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
กระเดื่องแต่ง moto1 นะครับตัวนี้เป็นงานของอินโดนีเซียนะครับเป็นกระเดื่องแต่งตรงรุ่นของ KLX 140 150 125 นะครับวิธีติดตั้งเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับว่ามันมีเทคนิคและวิธีติดตั้งกระเดื่อง moto1 ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นกระเดื่องแบบโรลเลอร์ลูกปืนนะครับนี่เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับเป็นกระเดื่องโรลเลอร์แบบลูกปืนเหมือนของเวฟ125นะครับตัวนี้จะช่วยให้มันลื่นขึ้นนะครับเพราะว่ากระเดื่องเดิมเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้แล้วก็แตะอย่างนี้นะครับนี่ความลื่นมันจะสู้แบบลูกปืนแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่นะครับความลื่นมันจะสู้แบบลูกปืนแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย แค่ลูกปืนสัมผัสกันก็ลื่นแล้วนะครับนี่แล้วก็มันตัวนี้มันจะช่วยลดภาระของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นกระเดื่องแต่ง moto1 นะครับแต่เทคนิคในการติดตั้งนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับที่ติดตั้งก็ติดตั้งทั่วไปนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีสูตรนิดนึงนะครับแคมเดิมนะครับแคมเดิมนี่ใส่ไม่ได้นะครับผมบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นแคมเดิมโรงงานติดรถสำหรับลูกเดิมนะครับแคมเดิมใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าท้องแคมมันเยอะนะครับถ้าใส่กับแคมเดิมตัวตั้งแคมมันยันนะครับมันใส่ไม่ได้ต้องใช้กับแคมแต่งแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นแคมแต่งนะครับตัวนี้ดูนะครับตัวนี้เป็นแคมแต่งตัวนี้เป็นแคมเดิมนะครับเราจะต้องใช้คู่กับแคมแต่งเท่านั้นนะครับเราใช้คู่กับแคมเดิมไม่ได้นะครับแคมเดิมหมดสิทธิ์นะครับใส่ไม่ได้บอกเลยว่าแคมเดิมหมดสิทธิ์เราจะใช้แคมแต่งเพราะว่ารถแต่งส่วนใหญ่จะใช้เป็นแคมแต่งทั้งนั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นแคมแต่งเหมือนกันนะครับนี่ดูขนาดนี้นะครับนี่ผมจะวัดขนาดท้องให้ดูนี่นะครับขนาดเอวตรงนี้มันท้องตรงนี้มันเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่28 มิลนะครับตัวนี้ส่วนตัวของเดิมนะครับตัวของเดิมมันจะอยู่นี่28ตัวนี้มันจะอยู่30กว่านะครับแล้วก็ดูตอนยกอันนี้36ตัวนี้ก็ยกอยู่ประมาณ35 36เหมือนกันนะครับแต่ว่าเปิดนานกว่าเนี่ยแต่ว่าท้องตัวนี้อยู่ที่28นะครับจากตัวนี้นะครับ28ตัวนี้ ตัวนี้ของเดิม30นะครับตัวนี้28นะครับนี่ ตัวนี้28นะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วก็วิธีติดตั้งนะครับก็อัดลูกปืนเข้าไปปกตินะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปกติแต่ว่าอย่าลืมนะครับเอาด้านที่มีฝาปิดนะครับเข้าด้านในนะครับเพราะว่าน้ำมันมันต้องเข้ารูแคมตรงนี้นะครับถ้าไม่มีฝาปิดน้ำมันจะทะลักออกรูแคมตรงนี้นะครับแล้วน้ำมันจะไม่มาเลี้ยงตัวกระเดื่องตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ฝาปิด1ตัวนะครับปิดด้านในลูกปืนตัวนี้นะครับที่ลูกปืนมันจะมีฝาปิดนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนสำคัญนะครับโอเคไป ตอนนี้เราจะติดตั้งกระเดื่องเข้าไปนะครับเราจะพาไปดูนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับและวิธีแก้ไขที่เราต้องทำนะครับแค่สะกิดนิดหน่อยก็จบนะครับตัวนี้เราติดตั้งเข้าไปนะครับแต่ว่าเวลากดมันกดไม่ลงนะครับเพราะว่าตัวตำแหน่งตัวกดของแคมนะครับตัวนี้นะครับตัวด้านข้างของตัวกระเดื่องนะครับมันไปสะกิดกับผนังของฝาสูบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเจียแต่งผนังของฝาสูบนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวกระเดื่องแคมวิ่งให้โล่งนะครับมันจะแก้เฉพาะฝั่งของไอเสียนะครับฝั่งไอดีไม่ต้องแก้นะครับนี่ตอนนี้ฝาสูบอยู่ในมือแล้วครับนี่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับวิธีติดตั้งนะครับนี่วิธีติดตั้งตัวนี้เป็นสลักกระเดื่องนะครับเตรียมเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับวิธีติดตั้งเอากระเดื่องเข้าไปอย่างนี้นะครับหลายคนทำเป็นนะครับ ก็พยายามใส่เข้าไปนะครับเอาใส่ด้านบนนะครับพยายามใส่ด้านบนลงด้านล่างอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอายัดเข้าอย่างนี้ยัดเข้าไม่ได้ครับต้องใส่ด้านบนอ้อมลงอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับติดตั้งเสียบเข้าไปแล้วก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับนี่ให้มันล็อกกึกอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันติดปัญหาเนี่ยนะครับเนี่ยเวลากระเดื่องมันกดนะครับเนี่ยเวลากระเดื่องมันกดเนี่ยเวลามันกดสับตัวนี้นะครับเนี่ย มันสับได้ไม่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นกระเดื่องแบบโรลเลอร์ลูกปืนนะครับเพราะว่าความกว้างมันกว้างขึ้นจากของเดิมนะครับตัวนี้ดูจากของเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ของเดิมจะเป็นแบบนี้ ของเดิมมันจะแคบๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะกว้างนะครับนี่ตัวนี้มันจะกว้างนะครับมันมีความกว้างเพิ่มขึ้นมานะครับมันจะมีปัญหาแค่ฝั่งของไอเสียนะครับตัวนี้จะอยู่ความกว้างอยู่ที่ 13.5 ตัวนี้ความกว้างของมันจะอยู่ที่ 11 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เจียตัวนี้นะครับเราจะไม่ทำการเจียตัวนี้นะครับแต่เราจะมาทำการแก้ที่ฝานะครับวิธีติดตั้งนะครับมีเทคนิคสูตรเทคนิคการติดตั้งก็คืออย่างนี้มันชนตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวส่องดูด้านในนะครับไฟฉายนะครับตัวนี้นะครับนี่มันจะติดด้านในนี้นะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับตัวขาวๆด้านในนี้เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะติดตัวด้านในนี้นะครับนี่ตัวนี้ขาวๆนี้ที่มันมีรอยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจียเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจียเก็บนะครับถ้าเจียตัวนี้ให้มันพ้นเวลากระเดื่องสับก็จบนะครับเราจะไม่ทำการเจียกระเดื่องนะครับกระเดื่องแบบโรลเลอร์นะครับวิธีติดตั้งเทคนิคง่ายๆนะครับก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆหลบวาล์วนะครับอารมณ์ก็คล้ายๆเหมือนหลบวาล์วนั่นแหละครับหลบวาล์วแต่งใบวาล์วปาดใบวาล์วเดี๋ยวเราจะทำการเจียตัวนี้ออกนะครับนิดเดียวโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเจียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง ตัวกระเดื่องเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่สปริงก่อนใส่สปริงใส่วาล์วแล้วก็เดี๋ยวใส่แคมเข้าไปเดี๋ยวใส่สลักแล้วเราลองหมุนลองกดให้ดูนะว่า ความลื่นของมันจะเป็นยังไงครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าต้องไปเจียตัวในนี้นะครับเจียตัวในนี้ไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแค่ติ่งส่วนเกินในการหล่อของฝาสูบขึ้นมาครับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้ครับไม่มีเกี่ยวกับทางเดินน้ำมันอะไรสักอย่างนะครับตัวนี้เราก็แค่เจียด้านในนี้ออกนิดหน่อยให้มันพ้นกระเดื่องตัวนี้เราใส่กระเดื่องเข้าไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวลองใส่กระเดื่องให้ดูนะครับนี่กระเดื่องใส่เข้าไปอย่างนี้ เสียบกระเดื่องเข้าไปนะครับนี่แบบนี้ครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ใส่กระเดื่องทางไอเสียเข้าไปกดสับนะครับนี่ไม่มีชนแล้วนะครับนี่ตอนนี้ไม่ชนแล้วนะครับโล่งๆนะครับนี่สบายสบายนะครับไปลื่นๆเลยนี่นะครับนี่นะครับเราแค่ทำการเจียแต่งนิดหน่อยนะครับ ลื่นๆโล่งๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งสปริงใส่วาล์วเข้าไปแล้วเราทำการหมุน test ให้ดูนะครับว่าความลื่นของมันจะเป็น feeling ไหนนะครับ หลังจากการติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราทำการหมุนให้ดูนะครับว่าความลื่นจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกโตวาล์วโตก็ ลองดูนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวเราจะหมุนนะครับหมุนไปทางนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้จังหวะ overlap นะครับนี่เวลาหมุนมันจะลื่นกว่าเดิมนะครับเพราะมันเป็นลูกปืนนะครับ การออกแรงอะไรก็จะน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าแคมเป็นแคมแต่งแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะครับนี่ครับ แต่ว่าแคมเดิมไม่ได้นะครับแคมเดิมมันไม่ได้นะครับแคมเดิมลองใส่แล้วไม่ได้นะครับมันติดนะครับนี่ตอนนี้เป็นแคมแต่งนะครับนี่นะครับเปิดปิดของไอดีไอเสีย โอเคนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับกระเดื่องวาล์วแต่งของ KLX นะครับถ้าใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามานะครับโอเคนะครับ